Well, I guess you say what can make me feel this way, my guy.
อันที่จริงคุณแม่ไม่มีคิวร้องเพลงนะคะ แม่เมาสุดาชื่นบานค่ะ แต่พอมาสังเกตการอยู่หลังเวทีแล้วแบบแหมครึ้มจังเลยเอาซะหน่อยดีกว่า ขอแจมแบบนี้ค่ะ เพราะว่าไมค์ตัวนี้เป็นของที่ทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยจัดไว้ให้กับนักร้อง นักดนตรีที่มาร่วมเปิดหมวกกันราว 2 ปีแล้วนะคะ ก็มีเปลี่ยนที่เล่นที่ร้องบ้าง จนวันนี้ค่ะมาอยู่ที่ห้างบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม นี่คือสถานที่ประจำ1ใน2แห่งที่ทางสมาคมเนี่ยจะไปเปิดหมวกกันสัปดาห์ละ 4 วันนะคะ มีการจัดคิวให้นักร้องนักดนตรีในสมาคมเนี่ยหมุนเวียนกันไป นอกเหนือจากนี้ก็ต้องพิจารณากันแบบเยอะๆเลย เพราะไม่อยากให้เกิดกรณีวิจารณ์ว่าเป็นการหารายได้แบบวานิพกหรือเปล่า หรือว่าฝีมือของนักร้องนักดนตรีไม่ถึงเกณฑ์ ซึ่งเรื่องนี้ทางสมาคมย้ำชัดว่าในจุดที่สมาคมจัดการเองเนี่ยจะดูแลทุกอย่างอย่างดีนะคะคุณผู้ชม แต่ส่วนที่นอกสายตาและหวั่นว่าจะเสียเกียรติเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันตอนนี้ เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่เมาส์กันค่ะว่าจริงๆดนตรีเปิดหมวกเนี่ยยังไงกันบ้างนะตอนนี้
เราขอบคุณในความคิดดีๆของทุกคนที่อยากจะทำคุณทำได้ เราจะไม่ไปแบ่งหรือไปยุ่งอะไรกับคุณเลยเพราะว่าสถานที่มันมีมากเพียงแต่ว่าคุณไปขอสถานที่ให้เรียบร้อย คุณไปขอเขตให้เรียบร้อยตัวคุณต้องมีบัตรแสดงความสามารถ แต่พวกเราไม่ต้อง พวกเราไม่ต้องเพราะว่าเราถ้าโดนดุเราโดน คุณจะแค่มาร้อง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 อ่ะไม่ใช่ ตาสมาคมมันบังคับอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญแล้วนักดนตรีที่มาเล่นของเรานี่ก็คือระดับ อำนาจศรีมา กลภาคสุวรรณเอลวิสคือเล็กเพลสลีย์เล็กเพลสลีย์นี่ชนะการประกวดร้องเพลงเอลวิสของประเทศไทยโดยสถานทูตอเมริกัน นะคะแล้วก็ได้รางวัลไปเกรซแลนด์ไปบ้านเอลวิสเพราะนั้นเราไม่ได้เอากะลิกจิกจ๊อกมาเล่น
วันนี้คนที่มาโชว์เสียงจริงๆ คือคนนี้ค่ะ พี่รุ่งโรจน์สาลิฟานะคะ กับคุณสุภาวิตาบุญยฤทธิ์ค่ะ สะท้อนงานเปิดหมวกของสมาคมว่าจะต้องเลือกเพลงมาอย่างดีนะคะ เครื่องเสียงนี่ก็ต้องเตรียมความพร้อม แล้วก็นัดดนตรีมา ร้องแบบเดียวกับโชว์เวทีใหญ่ ๆ เลยล่ะค่ะ ในพื้นที่ที่เป็นสัดส่วนแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ให้เหมาะกับการเปิดหมวกของสมาคม โดย 2 ปีที่ผ่านมาช่วยนักร้องนักดนตรีได้มากจริง ๆ ในกลุ่มที่งานจ้างเนี่ยอาจจะไม่เท่านักร้องที่มีชื่อเสียงนะคะ
ส่วนนักร้องนักดนตรีที่เคยนั่งประจำอยู่ตามร้านต่างๆเนี่ย ตกงาน แล้วตกงานแล้วโครงการนี้ก็ได้เกิดขึ้นนะครับเราก็มาช่วยเขา ตรงนี้นะครับเชื่อไหมครับว่านักร้องนักดนตรีเนี่ยเขามาร้องที่นี่ได้ เดือนละประมาณครั้งหนึ่ง4 วันนะครับแล้วเขาใช้ความสามารถเต็มที่เนี่ยเขาสามารถพอจะอยู่ได้แต่เราก็ได้ช่วยเขาโดยการจัดหาสถานที่อื่นอย่างเช่นตลาดสดธนบุรีอยู่ที่บรมราชชนนีนะครับเราก็จะมีข้อกำหนดว่าการแต่งตัว ของทุกทีมที่มานะครับต้องแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยนะครับ ประเภทกางเกงขาสั้นยีนขาดอะไรนี้เราไม่อนุญาต ข้อ2คือเรื่องของเพลงนะครับ บทเพลงเนี่ยเราถือว่า เรามาให้ความสุขกับลูกค้าของ Eastview เขาด้วยดังนั้นเนี่ยต้องเลือกบทเพลงให้เหมาะสมส่วนใหญ่ที่นี่เพลงจะเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะครับแต่ก็มีเพลงวัยรุ่นด้วย สุดท้ายเนี่ยก็เรื่องของความสุภาพ
ถ้าเราลงมาช่วยเนี่ยเงินที่ได้เราไม่ได้แตะเงินนั้นเลยให้ผู้แสดงในวันนั้นหมด ไม่ได้มอบให้สมาคมดนตรีเลยแม้แต่สลึงเดียวไม่ได้ให้สถานที่เลยแม้แต่สลึงเดียวนี่เป็นความน่ารักของสถานที่เขาให้เพราะฉะนั้น อยู่ที่ป้าจะควบคุมเพราะว่าทุกคนเนี่ยเล่นเสร็จจะต้องแจ้งรายรับกับป้า ว่าได้เท่าไหร่ เราก็จะดูโอ้ยวันนี้ทำไมทีมนี้ได้ตังค์น้อยจังเลยแล้วเราว่างรุ่งขึ้นเราลงช่วย แต่ถ้าทีมที่ได้สตังค์ที่เราดูแล้วว่าโอเคนะ4 วันเขาอยู่ได้เราจะปล่อยให้เขาทำงานเพราะว่าเราจะมาเหมือน คอยอุ้มชูเขาตลอดเวลามันไม่ได้เขาต้องรู้ว่าการร้องเปิดหมวกนั้น คุณต้อง entertain เป็น ว่าไม่มีวันจะพรากไป
การเปิดหมวกของสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยนะคะมีระบบระเบียบการทำงานอย่างมืออาชีพค่ะบางก็มีศิลปินรุ่นใหญ่มาให้กำลังใจกันนะคะอย่างวันที่ไปทำข่าวนี้ค่ะมีทั้งคุณแม่นันทวันเมฆใหญ่คุณสรายุทธสุปัญโยนักดนตรีนักแต่งเพลงนะคะผู้ก่อตั้งวง Infinity ด้วยซึ่งทุกวันนี้ยังเดินหน้าโปรเจกต์เพลงสำคัญในหลายที่ค่ะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีกับผลงานปีหน้าที่จะมี produce งานเพลงใหม่ให้กับศิลปินอีกหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
รักฉันก็คงต้อง